ความรักของพระเจ้าไม่เหมือนความรักของมนุษย์ พระเจ้าทรงบอกรักแล้วไม่คืนคำ ไม่ต้องการผลประโยชน์ แต่ความรักของมนุษย์ต้องการสิ่งตอบแทน มีข้อแลกเปลี่ยนเสมอ ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ให้เราได้มองเห็นสิ่งหลากหลายของมนุษย์ที่ได้กระทำ วันนี้ฉันพร้อมที่จะก้าวเดินไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทั้งร่างกายและจิตใจ กับความพร้อมของเราต้องไปด้วยกัน หลายคนเดินเข้าหาพระเจ้า และหวังในสิ่งที่ทูลขอและปรารถนา หลายคนต้องเจอกับปัญหา เขาจึงต้องการที่พึ่งและต้องการคนที่ช่วยเหลือพวกเขาได้ การปรึกษากับผู้มีประสบการณ์ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งในการแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า เราสามารถจะหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้น เพื่อไม่ให้ประวัติซ้ำรอยได้ ถ้าเราได้รับคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ บางครั้งการไม่ฟังคำแนะนำก็อาจนำเราไปสู่อันตรายและการสูญเสียได้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม เราควรคิดอย่างรอบคอบก่อนว่า เราควรจะปรึกษาจากผู้ใด เราต้องดูว่าคนนั้นเขามีนิสัยใจคอเป็นแบบใด และเขาดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเช่นไร โดยทั่วไปแล้ว พระเจ้าจะนำเราผ่านความคิดและความรู้สึกข้างใน ขอบคุณที่พระองค์ทรงสอนและเตือนฉันเสมอ การที่เราให้เกียรติผู้อื่น และแยกแยะความจริงในสิ่งที่เราได้ยินมา ถ้าเราพูดความจริง เราก็มีสิ่งที่ควรค่าแก่การบอกต่อผู้อื่น เพราะเราทำในสิ่งที่เรารู้และมีประสบการณ์มา พระเจ้าทรงให้เราทุกคนมีอิสระที่จะเลือก หรือจะปฏิเสธพระองค์ หน้าที่ของเราแต่ละคน คือนำความจริงของพระเจ้าที่ทรงอวยพรเรา เป็นพระพรส่งต่อแก่ผู้อื่น ด้วยความรักของพระองค์ทรงเคารพการตัดสินใจของเรา ฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะตัดสินใจแทนคนอื่นเช่นกัน เราไม่ควรบอกหรือสั่งให้ใครมาทำตามเรา เพราะทุกคนมีความเป็นเอกภาพ มีความเชื่อที่แตกต่างกัน แต่เราทุกคนก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ ชื่นชมยินดี และสรรเสริญนมัสการด้วยกัน การให้เกียรติผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คนอื่นให้เกียรติเช่นกัน การให้เกียรติกันมันอาจเป็นก้าวแรกและเป็นก้าวสำคัญในการสร้างโอกาสให้กับเรา พระบิดาบนสวรรค์ ขอบคุณที่ทรงช่วยให้เราเห็นคุณค่าของผู้อื่นมากกว่าผลประโยชน์ ขอบคุณที่พระองค์จะสำแดงความรักของพระองค์ผ่านชีวิตของเราในทางใดทางหนึ่ง ขอบคุณที่งานหลักของเราเป็นของพระองค์ และให้เรารักผู้อื่นและรักความจริงของพระองค์ บางคนอาจรู้สึกว่าตัวเองขาดบางสิ่งที่สำคัญสำหรับการเป็นคนของพระเจ้า เช่น ความเชื่อ พระคุณ หรือสติปัญญา หรือมากกว่าในสิ่งที่เราต้องการ ขอให้คุณจงระลึกว่า คุณมีพระเจ้า คุณก็มีครบบริบูรณ์ทุกอย่างแล้ว มีมากกว่าที่เราต้องการเสียอีก ขอบคุณบทความจาก Sister Lek แล้วพบกันใหม่ในบันทึกหน้าถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ